สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการหว่านแหเอ็นเกลียว ยาว ห้า เมตร หรือ สิบสอง นะคะ ตา สี่ เซน เอ็นเกลียวสีเขียวค่ะ สินค้าของร้านเจ๊กีขายแห ร้านแหร้านใหญ่ของจังหวัดชัยนาทนะคะ พามาชมพร้อมๆกันค่ะหว่านออกมาแล้วแตกมากนะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือตรงจอมนะคะ เพราะว่าเป็นแหที่หว่านครั้งแรกค่ะ หว่านอีกสัก สองถึงสาม ครั้ง แหจะบานจอมแตกจอมฉีกเลยค่ะ คลิปยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปแม่ค้าจะพามาชมการหว่านแหตาใหญ่ สิบสอง เซน แหปลาบึกหรือแหปลาสวายนะคะ นี่ค่ะ เป็นเอ็นเกลียวสีเทา ตา สิบสอง เซน ยาว หก เมตร หรือ สิบสอง ศอกนะคะ เป็นสินค้าขายดีอีกตัวของทางร้านตอนนี้เลยนะคะพามาชมพร้อมๆกันค่ะหว่านออกมาแล้วแตกมากบานมากนะคะ สำหรับแหปลาบึกหรือแหปลาสวายปลาตัวใหญ่ๆนะคะ แหร้านเจ๊กีเป็นสินค้าใหม่นะคะ เก็บไว้ในโกดังอย่างดี ไม่ผ่านการแขวนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แหใหม่ๆ พร้อมส่งไม่ต้องรอนาน ทักแชทเพจเจ๊กีขายแหหรือโทรมาได้เลยค่ะ